สวัสดีครับลูกๆนักเรียนชั้นป.3 ครับคณิตศาสตร์เพิ่มเติมกับคุณครูวิชิตครับการคูณในแนวตั้งครับ การคูณในแนวตั้งต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรครับผม สถานการณ์ก็คือนะครับมีนักเรียนกำลังวิ่งรอบสระน้ำอยู่นะครับความยาวของสระคือ213 เมตรนะครับนักเรียนวิ่งรอบสระ3รอบ จะได้ระยะทางรวมแล้วเท่าไหร่ ถ้าการคูณเราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า213คูณด้วย3เท่ากับช่องสี่ เดี๋ยวเราลองไปหาคำตอบดูนะครับลองไปหาคำตอบดูวิธีการคูณนั้นเราก็เหมือนเดิมครับคูณที่หลักหน่วยก่อนนะครับมาดู3คูณ3ได้9ตรงนี้ ต่อไปเอา3ไปคูณหลัก10ก็คือคูณ1ตรงนี้3คูณ1ก็คือ3คูณ10นั่นเอง 3คูณ10ก็ได้30ต่อไปไปคูณที่หลักร้อยนะครับหลักร้อยตรงนี้ถ้านักเรียนเห็นภาพตรงนี้เราแตกตารางออกให้เห็นนะครับในรางบล็อกนั้นนะครับมีอยู่101นะครับแต่มีกลุ่มละ200ก็เอามาคูณกับ3 200คูณ3ก็ได้600ทีนี้เอา9บวก30บวก600ได้เท่าไหร่ครับ เราก็ได้639นะครับได้639อันนี้ ก็เป็นวิธีการหาคำตอบจากสถานการณ์เมื่อกี้นะครับถ้าเรา how to วิธีเก่าๆที่เราเคยเรียนมานะครับ เราไปดูวิธีการคูณในแนวตั้งกันเลยนะครับว่ามันหาคำตอบได้อย่างไรเดี๋ยวเราช่วยกันแก้ปัญหาตัวนี้สักเล็กน้อยนะครับเอามาดูข้อที่1ครับ461คูณ3คูณทีละตัวเลยเอาหลักหน่วยคูณก่อน ไปทีละ step ตามลูกศรนี่เนาะ3คูณ1ได้3จบละ step แรกต่อไป step ที่2เอา3ไปคูณ6 3คูณ6ได้18 3 6 18ตัวนี้ ต่อไป step ที่3เอา3ไปคูณหลักร้อย3คูณ4ก็คือ400นั่นเอง3คูณ4ได้12ก็ใส่ตรงนี้ทีนี้เราบวกกับตัวทด12บวก1เป็น13เราก็ได้1383หรือตอบว่า1383นั่นเอง ในข้อที่1เอาข้อที่2ดูไวไหมเร็วไปไหมช้าๆเนาะ7คูณหลักหน่วยก่อน7 6ได้42คูณแล้ว7 6 42ต่อไป7คูณหลัก10ทีนี้7 7ได้49ก็ใส่ตรงนี้49นะครับ ต่อไป อย่าลืมบวกตัวทดเด้อ บวกตัวทดเป็นเท่าไหร่ ต่อไปก็เอา7ไปคูณ8 8 7 56นะครับเราบวกตัวทดก็กลายเป็น61เพราะฉะนั้นตอบ6132หรือ6132ตรงนี้นะครับ ยังไม่ชัดอาจจะยังไม่เข้าใจดูงงๆนะครับกูพูดไปก็งงไปเองเหมือนกันนะครับ <laughs> เอามาดูข้อที่3นะครับ ข้อที่3คูณทีละหน่วยลูกใจเย็นๆนะเอาดูชัดๆช้าๆชัดๆคูณทีละหน่วย เอาคูณที่หลักหน่วยก่อนนะครับหลักหน่วยก็คือเอา3ไปคูณ4 3 4ได้12ใส่2ทด1เห็นไหมครับ ตรงนี้นะ ต่อไปคูณที่หลัก10 3คูณ3ได้9 3คูณ3ได้9แต่บวก1ตัวทดมันก็เลยกลายเป็น10เห็นไหมครับ กลายเป็น10ต่อไปเอา3คูณ3อีก3คูณ3ได้9บวกตัวทดอีกก็กลายเป็น10อีกเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้คือ1002หรือ1002นั่นเอง1000กับ2นะครับเดี๋ยวเราทำดูไม่ยากหรอก นะครับค่อยๆทำไปนะครับ คุณครูให้ทำลงในสมุดแล้วกันนะครับให้ทำงานลงในสมุดนะครับมีทั้งหมด8ข้อ แก้ปัญหาการคูณต่อไปนี้ในแนวตั้งซินะครับเดี๋ยวคุณครูส่งรูปวิธีการเขียนสมุดให้สวยงามนะครับเดี๋ยวอยู่ท้ายคลิปนี้นะครับนักเรียนเมื่อทำงานเสร็จนะครับก็ส่งขึ้นไลน์กลุ่มให้คุณครูตรวจด้วยนะครับ ก็ขอบใจลูกๆนักเรียนป .3 นะครับที่ผ่านมาก็ มีความเอาใจใส่นะครับตั้งใจทำงานและก็ส่งงานกันดีมากนะครับส่วนใครที่ยังไม่ค่อยส่งนะครับยังไม่ค่อยได้ทำงานส่งก็ทำย้อนหลังส่งคุณครูได้นะครับสถานการณ์โควิดก็ไม่รู้ว่าจะคลี่คลายหรือไม่อย่างไรนะครับก็เจอกันแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ